Share and Check วันนี้เฟิร์สจะพาเพื่อนๆ มาแชร์ service บริการในมอ ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ย ก็ไปกันเลย นี่เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษ
สวัสดีค่ะ น้องบุตรบิดปี1นิเทศศาสตร์ Broadcasting ค่ะ วันนี้นะคะหนูจะพามาทัวร์ฐานทัพลับของเด็ก BU กันค่ะ ก็คือ
ว้าว
board game zone ที่ตึก BUI นั่นเองค่ะ
ว้ายข้างหลังนี่เองนะคะวิธีการยืมล่ะ จะยืมบอร์ดเกมจะทำยังไง
วิธีการยืมบอร์ดเกมนะคะ เพียงแค่คุณมี บัตรนักศึกษาเพียงหนึ่งใบนะคะ ก็สามารถแลกไปเลยได้หนึ่งเกมค่ะ
ว้าว แล้วก็จะได้เกมมาแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แล้วเวลาล่ะคะ จะคืนจะยืมอะเวลาไหนบ้างยังไง
เวลานะคะจะเปิดตั้งแต่8โมงครึ่งค่ะ จนถึง2ทุ่ม วันจันทร์ถึงวันเสาร์เท่านั้นนะคะ วันอาทิตย์ปิด
คือตอนนี้เราอยู่ที่ไหนทำไมไม่คุ้นเลย
เราอยู่ที่ตึก BUI ชั้น 5 นั่นเองค่ะพี่เฟิร์ส
เขาสร้างใหม่เหรอดูหรูหรา
สร้างใหม่แอร์เย็นฉ่ำมาก
งั้นเราไปเริ่มเล่นเกมกันดีกว่า
ไปเลย
คืนค่ะ ชื่อณรินยาค่ะ แล้วก็จะได้บัตรนักศึกษาคืนมาอย่างนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กบูมนะครับ มาจากคณะนิเทศศาสตร์สาขา Broadcasting ปี1ครับ
บิ๊กบูมมี service บริการอะไรที่อยากแนะนำให้เพื่อนๆรู้ไหม
แน่นอนก็ต้องเป็นด้านหลังของเรานี่เองก็คือ Commons Lounge บางคนเดินผ่านมาอาจจะไม่เห็นใช่
เพราะว่ามันลับมากเลย คือดูลึกๆลับๆ
ใช่มันอยู่ตรงนี้เลยพูดถึงบรรยากาศด้านในเนี่ย อยากจะบอกว่ามีมุมให้อ่านหนังสือ
อ่านหนังสือ
ใช่หรือว่าเจ๊จะชวนเพื่อนๆมาคุยงานที่นี่ก็ได้
อ๋อถ้าเกิดว่าจะมาใช้เนี่ยต้องมีการแบบการจองอะไรงี้ไหม
ไม่ต้องมีเลยเจ๊ถ้าสมมติห้องว่างอ่ะ เราสามารถเข้าไปได้เลย
ไม่ต้องมีบัตรนักศึกษาก็คือสามารถเข้ามาใช้ได้เลยเหรอ
ใช่ครับผมสามารถเสียบเข้าไปได้เลย
แล้วเวลาปิดเวลาเปิดล่ะคะ
เวลาเปิด8โมงครึ่งปิดประมาณทุ่มครึ่งครับผม
น่าเข้าไปดูอ่ะงั้นเราเข้าไปดูกันเลยได้ไหมโอเคงั้นไปกันเลย
เข้าไปเลยไหมโอเค งั้นเราไปกันเลย
นี่ทุกคนห้องนี้น่าจะว่างเข้าไปดูกันดีกว่าแบบมาดูคนแอบนอนค่ะทุกคน
เอาห้องเขามัน
อะไรเนี่ย
private นี่ก็เลยมานอนบรรยากาศก็ดีเย็นมาก
เอ้า อ้าวเขาไม่ได้เอาไว้คุยงานเหรอ
เขาก็ไว้คุยงานแต่ว่าอย่านอนเลยดีกว่า
อ๋อไม่ต้องจองเนาะสามารถใช้ได้เล่ย
ใช ไม่ต้องจองก็สามารถเอาลากเพื่อนมาคุยที่นี่ได้เลย
อ๋อตอนแบบเมื่อกี้ก็
อาจจะยังดีกว่า
ให้คนที่เขามีสาระสำคัญมาคุยกันดีกว่าเนาะที่เงียบๆโอเคว่าใครอยากเข้ามาใช้บริการเนี่ยก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ คนไหนที่กำลังสนใจหาที่นั่งอ่านหนังสือหรือมุมทำงานเก๋ๆ สามารถแวะเข้ามาได้ที่ Common Lounge ตึก A3 ของเรานั่นเองใช่
โอเคค่ะเลิศเข้ามาทำงานอย่างนี้ได้เนาะ Vocabulary Check และคำศัพท์ในวันนี้คือคำว่า service หรือในภาษาจีนฝูอู้ที่แปลว่าบริการนั่นเองค่ะ และเพื่อนๆล่ะเคยไปใช้บริการที่ไหนกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ บ๊ายบาย